ใครนึกเพลงอะไรออกไหม นอกจากรักแรกกับดาวหางอะ แค่อืมอืมบรรยากาศก็อึมครึมแบบนี้ไม่เคยดีถามว่าเป็นอะไรก็บอกไม่เป็นอะไร จีบก่อนได้ไหมค่อยคบ ร้องไงต่อวะ ฝนตกไหมอะแค่อยากจะรู้ตรงที่เธอยืน ต้นไม้ของพ่อโอ้อย่าเล่นกับไฟอ่ะ อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัยอุ๊ยจริตฉันไม่ไหวแล้ว Please stay away from me เข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy fire boy yeah ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ และชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน ฉันชอบ คือมันคือเอาจริงว่าเห็นคนขอนะจะมีสองเพลงเอาอะไรว่ามากับอยู่เฉยๆก็น่ารัก สองเพลง เปิดใจอะไรเปิดใจให้เปิดตัวนะ อย่าเพิ่งว่าพี่จะโชว์แต่รูปคู่ยังไม่พร้อมลงโว ไม่ใช่ว่าไม่เปิดใจแค่ไม่อยากจะเปิดตัวไม่รู้เธอเข้าใจไหมผมไม่อยากจะปวดหัว ความรักวุ่นวายมากมายที่เคยผ่านมา ยิ่งร้องยิ่งแย่ ใครอยากฟังเพลงอะไรไหมครับคุณขอเพลงผมได้เลยนะครับ ผมยินดีที่จะร้องให้ทุกคนฟังนะครับ โอ เอส ที Boss and Babe ร้องไงวะ ลืมอะ หยดน้ำตา หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไป ก่อน อยากจะร้องแค่ร้องให้หมดใจน้ำตา ช้าๆลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า ให้เธอได้รู้ที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ นะนะนะ อืม First love you mean รักแรก รักแรก มีใครฟังเพลงอะไรไหม โอ้โหจี้หอยเราไม่เป็น ไม่เคยฟังด้วย ซิซี่ ลงไม่เจอกันลงไม่เป็นอ่ะเพลงนี้ เธอคือกาแฟในตอนเช้า เธอคือสายลมพัดยามอ่อนล้า เธอคือกาแฟในตอนเช้ายิ่งนานวันที่ฉันต้องมีเธออยู่ เพิ่มเติมมากกว่าเธอคือไฟที่ให้อุ่นฉันในคืนที่หนาวเหน็บคือคนเดียวที่อยากจะได้เห็นเมื่อฉันลืมตา ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ อืม อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อล่ำลาใน ขอเริ่ม ล่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ มีเธอนี่แหละดีอ่ะ ฉันคงจะโชคดี ยิ่งกว่าใครเธอเป็นคนที่ใจ พูดว่าดี พอมีเธอแล้วได้ต่อจี มีเธอคนนี้แล้วมันดีต่อใจเธอเปลี่ยนวันที่สามธรรมดาให้ดูมีความหมายมากมายกับฉัน Knock knock who is there เดี๋ยวนะไอ้มึงนะมันมีคำถามหนึ่ง ทุกคนอ่านที่คำถามผมรู้สึกแปลกมากจาว่ามีขนตามตัวบ้างไหม ทำเพื่อ ฉันงงกับคำถาม เฮ้ยเฮ้ยขอ slow motion อ่ะ Slow it down little bit ขึ้นให้สุดต้องลงให้เมตร Let's slow it down little more ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์ โอ้ย ฉันเจอเพลง slow motion มันจะไม่นั่งเฉยๆนะ บอกเลยที่ไหนเปิดลุกเต้นอย่างเดียว มือด้านอ่ะเออพอยกเวทเยอะๆแล้วมันด้านที่ใส่ถุงมืออะ เจ้ามีเหงื่อไหม ไม่มีครับ ไม่มี กินดอกไม้เหรอ กินดอกไม้ร้องไงวะ โอ้จะคุ้นๆเหมือนเมื่อวานต้องร้องไปนะ เจ็ดแปดเก้า ไม่ได้ติดตามเลย โต๊ะริม โต๊ะริมร้องไม่เป็นครับ คือเคยฟังนะ แต่ร้องไม่ได้ ทุกนาทีสวยงามเหรอ ไม่มีทางที่ฉันจะลืม ทั้งเรื่องร้ายๆในวันที่เราเจอกันและเรื่องดีๆที่ทำให้รู้ว่าช่วงเวลาเหล่านั้น มันช่างสวยงาม กี่คำถามที่มันยังคาในใจ พอ ไม่ร้องแล้ว มาเราปิด topic เดี๋ยว ปิด topic ร้องเพลง จบแค่นี้ ตัดชุบฟึบ Who want to talk anything with me? ร้องเพลงคู่พี่โอม มันจะมีคนฟังไหมล่ะ My Starlight. What is my starlight? Um I want a name in Thai. เราว่าเธอขายหล่อดีกว่า